สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 8 สิงหาคมนะครับ ผมจะพูดเรื่อง พลังจากสวรรค์ ที่สูญหายไปนะครับ พลังจากสวรรค์ที่สูญหายนะครับ สวรรค์ในที่นี้ก็คือ ท้องฟ้า <laughs> พลังงานจากดวงอาทิตย์ นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญความอยู่ความเป็นของมนุษย์เนี่ยขึ้นอยู่กับพลังงาน เราไม่สามารถขาดพลังงานได้นะครับ แม้การจัดหาพลังงานจึงเป็นสิ่งสำคัญ เรามาดูในรัฐแคลิฟอร์เนียและเปรียบเทียบกับประเทศไทยนะครับว่าเขาจัดสรรกันอย่างไรนะครับ การผลิตไฟฟ้านะครับ นี่เป็นข้อมูลจาก 3 วันนะครับ แต่เป็นข้อมูลที่ได้มาจาก แบบจำลองนะครับ ใกล้เคียงกับของจริงมากนะครับ ผมเช็คแล้ว ของรัฐแคลิฟอร์เนียซึ่งมีประชากร 40 ล้านคนกับของประเทศไทยก็มีประชากร 70 ล้านนะครับ การผลิตไฟฟ้าของเขาเนี่ยเขาใช้ไฟฟ้ามากกว่าเรานะครับ 40 ล้านคนแต่ใช้ไฟฟ้ามากกว่าเรา นี่ 40 กิกะวัตต์นะครับ ก็คือ 40,000 แต่ขณะที่ของไทยเราเนี่ย 25,000 นะครับ 25,000 สีส้มๆเนี่ยนะครับ มาจากการผลิตจากแสงอาทิตย์ นะครับ ก้อนโตเลยนะครับ ก้อนโตเลยนะครับ ส่วนสีเทาๆเนี่ยก็มาจากการใช้แก๊สนะครับ นี่ตลอด 72 ชั่วโมงนะครับ 72 ชั่วโมงนี่เป็นข้อมูลรายชั่วโมง นะครับ เราจะเห็นว่าก้อนสีเหลืองๆสีแสดๆนี่นะครับ ของรัฐเนี้ย เขาได้มาถึง 200 ล้านหน่วยต่อวัน ผลิตจากแสงอาทิตย์ถึง 200 ล้านหน่วยต่อวันนะครับ นี่คือของฟรีของที่สวรรค์มอบให้ และก็เก็บมา สีแสดๆสีส้มๆเนี่ยนะครับ เรามาดูของไทยเรานะครับ ของไทยเราเนี่ย ก็มีเหมือนกันเก็บมา แต่เราเก็บมาแค่ 13 ล้านหน่วยต่อวัน ย้ำนะนี่ตัวเลขประมาณนะแต่ใกล้เคียงความจริงนะครับ ของจากสวรรค์นี่คือเป็นของฟรีที่ธรรมชาติให้มา แต่เราเก็บมานิดเดียวนะครับ ทำไมเราเก็บนิดเดียวนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่เราเอาอะไรมาใช้ เราเอาไฟฟ้าจากก๊าซธรรมชาติเราซื้อมานะครับ จากก๊าซธรรมชาติถึงวันละ 360 ล้านหน่วยต่อวัน เชื้อเพลิงที่นำมาใช้ผลิตไฟฟ้าเนี่ยเป็นการนำเข้านะในราคาแพงนะครับนะเราไปใช้ตัวนี้ แต่ของฟรีเนี่ยเราไม่ใช้นะครับ นี่คือที่ผมตั้งเรียกว่าสวรรค์ที่สูญหายนะครับ มันจะดีกว่าไหม นะครับ จะดีกว่าไหมถ้าเราเปลี่ยนนโยบาย ถ้ารัฐเปลี่ยนนโยบายจาก ที่ไปซื้อเขาเยอะๆแล้วก็ ลดการซื้อลง ซึ่งมันแพง มีพิษมีภัยด้วยทำโลกร้อนด้วยแล้วเราเพิ่มพลังจากสวรรค์ให้มากขึ้น นะครับค่าไฟฟ้ามันก็จะถูกลง ใช่ไหมเอาของฟรีมาผสมกับของซื้อเนี่ยนะ ยิ่งเพิ่มของฟรีเยอะๆมันก็จะถูกลงในเชิง สัดส่วนตัวเลขเนี่ยเรื่องแค่นี้ครับคำถามคือว่าทำไมรัฐบาลไทยถึงไม่ทำอย่างนี้บ้าง คำตอบก็คือว่า ผลประโยชน์ นะครับเพื่อจะแก้ผลประโยชน์เหล่านี้ผู้บริโภคต้องช่วยกันตื่นตัวขยายความรู้ออกไปเยอะๆ แล้วเราจะได้พลังจากสวรรค์มาใช้อย่าง เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตในราคาที่ถูกลงถูกลงถูกลงครับขอบคุณครับแค่นี้นะครับ